สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ วันนี้ผมก็ไอทีแมนจะแนะนำเทคนิคในการเพิ่ม Taskbar ในหน้าจอที่ สอง ครับ ก็มีน้องๆถามมาว่าพี่ครับผมใช้ สอง หน้าจอแล้ว หน้าจอที่ สอง เนี่ยผมอยากมี Taskbar อยู่ด้านล่าง เรียกใช้โปรแกรมจะได้ง่ายขึ้นเมื่อใช้หน้าจอหลัก วันนี้มาดูกันดีกว่าว่าเขามีเทคนิคในการเพิ่มยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในหน้าจอที่สองนะครับ ก็คือจะเห็นว่า taskbar อยู่ข้างล่างไม่มีนะฮะทำยังไงล่ะ ก็คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก personal ครับ คือเลือกที่เป็น taskbar ครับ แล้วก็มาเลื่อนมาด้านล่างสุด multiple display ก็คือการโชว์ taskbar on นะครับ all display ก็คือโชว์หมดเลยนะครับ ก็กด on ครับ หมายความว่าคุณมีกี่หน้าจอมันจะโชว์หมดเลยนะฮะ แล้วคุณก็จะเห็นว่ามันเป็นขนาดนี้ฮะ แต่ปรากฏว่าไม่มีโปรแกรมถูกไหม ถ้าต้องการให้มีโปรแกรมด้วยนะครับ ให้คุณกด all taskbar อันนี้จะเป็นโปรแกรมมาเลยที่เป็นเหมือนกับหน้าจอหลัก อันนี้ผมใช้บ่อยเพราะว่าถ้าต้องการเปิดโปรแกรมขณะที่หน้าจอหลักกำลังทำงานเล่นเกมหรือ record อยู่ ก็สามารถคลิกไปที่โปรแกรมนี้ได้ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของชื่อนิดหน่อยคุณจะต้องการเพิ่มก็ได้ให้เป็นชื่ออ่านง่ายขึ้นแล้วแต่นะครับกลับกันถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีหน้าจอแล้วมี taskbar แล้วคุณไม่ต้องการให้มันโผล่ขึ้นมานะครับ คุณก็กด on เป็น off แค่นี้เองนะครับ มันก็หายไปแล้วก็สามารถตั้งได้นะครับ เชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังใช้ สอง หน้าจออยู่นะครับ เป็นเทคนิคดีๆ ก็ฝากกันไว้กับคลิปนี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Catch ไฟว์ ไอ ที เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ